ไปเชียงของครับ
สวัสดีครับ P.Pattaya มาแล้วนะครับ นี่ผมกำลังเดินทางไปเชียงของนะฮะ ตอนนี้ก็ทางก็อยู่ในระหว่างการขยาย ขยายเลนนะฮะ ให้มันใหญ่ขึ้น ในการที่ขนส่งสินค้านะคุณผู้ชมครับ นี่ขึ้นเขาล้วนๆฮะ จากเชียงแสนที่เราพักค้างคืนเมื่อคืน ก็มายังเชียงของก็ ห้าสิบสาม กิโลนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับ ขยายไหลทางนะฮะจากสองเลนเป็นสี่เลนแล้วนะครับตอนนี้ มาทริปหน้าก็คงจะเสร็จสมบูรณ์นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะ เรียกเมืองการท่านะฮะเชียงแสนเชียงของ เชียงของ ว้าว นี่นะฮะ